สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ชัยนาทเช่นเคย แต่ว่าไม่ใช่สถานที่เดิมๆ ก็คือแม็คโครชัยนาท
ใช่แล้วเรามาครั้งแรก้นะทุกคน
เย ใช่เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
แล้วก็เพิ่งได้มาด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าแม็คโครชัยนาทจะมีอะไรบ้าง จริงๆเราก็เป็นการมาแม็คโครครั้งแรกของเรา เพราะว่าที่กรุงเทพก็ไกลอ่ะ
ใช่ที่ชัยนาท จริง
จริง โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในแม็คโครชัยนาทจะมีอะไรบ้าง
ข้างๆก็จะมีร้านต่างๆเปิด
เออ ตรงนี้มีร้านเต็มเลยอ่ะ ตรงนู้นมีวัสันด้วย
ก็แต่งมาดีๆด้วย
ไปทางไหน
ตรงนู้นมีมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ด้วย
ใช่
อืม
มิสเตอร์ ดีไอ อยู่ตรงนี้
รถรถรถ
ว่า
ไปทุกคนตรงนี้เป็นพวกเบเกอรี่ เบเกอรี่
ไปหนึ่งแถมหนึ่ง ไปซื้ออยู่อากินกับนี่มะ กินกับกาแฟ
ซึ่งเหมือน
ลองดูซิมีเบเกอรี่อะไรมั่งลูกตองเธอ เบเกอรี่
กว้างขวางมาก
มีเค้ก
อืมลองดูดิมีไส้อะไรบ้าง มีไส้อะไรบ้าง
อะไร
นี่
ขนมปังนะนี่ไงเสร็จขนมปังนะ
ไอ้ที่งาดำอะไร ใหญ่ๆนะ
นี่ไปดูอย่างอื่นเนี่ยมีเจอ
ขนมปังไส้ถั่วแดง
นี่ไงพวกนี่ก็มีเนี่ย ไส้กรอก
ไม่มี
อ๋อมีขนมปัง
นี่ด้วย
เลยน้ำตาล แล้วก็ตัวนี้น้ำตาลที่เราไม่กิน
เคยกินแต่ว่าไม่กิน
เคยกินแล้วไม่กินแล้วอันนี้ ไม่เห็นมีเลย
อะไร
ครัวซอง
ครัวซอง
ก็ซองอยู่ด้านโน้น เรื่องของซองเยอะเลยด้านโน้น
ก็ไม่กินอยู่ดีอันนี้ขนมปังไส้หมูหยองน้ำพริกเผา เผา เหมือนอันนี้เลยกระทงลอย
นี่ไงไส้กรอกนี่ไม่กินอ่ะ
มีอันนี้ด้วยที่ตกแต่งอะไร
เออ
อันนี้พวกที่ตกแต่ง
นี่พวกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เจลลี่
ไม่ใช่เขาว่า เวลาเขาใส่ท็อปปิ้งเออท็อปปิ้ง
ขนมปังฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ใช่
อันนี้ขนมปังเวียนนา ขนมปังขี้ปลา
เออ
อันนี้คือครัวซองแบบว่ามีหลากหลายนะ อันนี้ร้อยสามสิบบาท เค้กกล้วยหอมครีมชีส โอ้ยดูดู ชีสทาร์ตออกไปเป็นชีสทาร์ต
อ่าไข่
น่ากินนะ
มันก็เลยแพงไงก็ว่าทำไมมันตั้งเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเก้าบาท
แมคโครมีโปรโมชั่นพิเศษโปรแรงถูกจริง
ช่ำเลยอันนี้
ส้มจุกซูโม่แพ็ค
อะไร
หนึ่งจุดห้ากิโลกรัม
ร้อยเจ็ดสิบ
แพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สตรอเบอรี่ Korean
โอเรีย
และเมื่อซื้อสองแพ็คขึ้นไปลดราคาพิเศษเหลือเพียงแพ็คละ
เอ่อสตรอเบอรี่เกาหลี
เก้าสิบเก้า บาท
สตรอเบอรี่เกาหลีนะเนี่ย
แมคโครชัยนาทขอบคุณค่ะแมคโครชัยนาทสวัสดีค่ะ
ฟังแล้วเหรอ
แมคโครมีโปรโมชั่นพิเศษโปรแรงถูกจริง
แม่ซื้อเมื่อวาน อันนี้ร้อยเก้า
ส้มจุกซูโม่แพ็ค หนึ่งจุดห้ากิโลกรัม
อันนี้ร้อยเก้าเก้าเชอรี่แล้วก็สตรอเบอรี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วก็บลูเบอรี่ร้อยเก้าเก้า
แพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท และเมื่อซื้อสองแพ็คขึ้นไปลดราคาพิเศษเหลือเพียงแพ็คละ เก้าสิบเก้า บาทแมคโครชัยนาทขอบคุณค่ะ
เอ้ยเนี่ย
แมคโครชัยนาทสวัสดีค่ะแมคโครมีโปรโมชั่นพิเศษโปรแรงถูกจริงส้มจุกซูโม่แพ็ค
ดีแถวนี้แหละ
หนึ่งจุดห้ากิโลกรัม
สามสิบบาท นี่ลูกห้า
แพ็คละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ซื้อสามสิบบาท
และเมื่อซื้อสองแพ็คขึ้นไปลดราคาพิเศษเหลือเพียง
ที่จีนอ่ะ
อ่ะลองดูตัก
แพ็คละเก้าสิบเก้า บาท จุดห้า กิโลกรัมแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
สตรอเบอรี่ทุกคน
บาท
ขั้นต่ำร้อยเก้าเก้านะอันนี้ร้อยสี่เก้าลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อย
และเมื่อซื้อสองแพ็คขึ้นไปลดราคาพิเศษเหลือเพียงแพ็คละ เก้าสิบเก้า บาท
นี้
แมคโครชัยนาทขอบคุณค่ะแมคโครชัยนาทสวัสดีค่ะแมคโครมีโปรโมชั่นพิเศษโปรแรงถูกจริง
นี่เป็นพวกผลไม้ผลไม้เอ้ยแอปเปิลมินิแอปเปิล
อุ้ยจริงมีเนี่ย
และเมื่อซื้อสองแพ็คขึ้นไปลดราคาพิเศษเหลือเพียง
ร้อยห้าสิบเก้า
แพ็คละ เก้าสิบเก้า บาท
เอนฟี่ร้อย
แมคโครชัยนาทขอบคุณค่ะแมคโครชัยนาทสวัสดีค่ะแมคโครมีโปรโมชั่นพิเศษโปรแรงถูกจริงส้มจุกซูโม่แพ็ค หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมแพ็คละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เขียว
นี่เป็นผักนะฮะ
ผักเต็มเลย มีแต่ผักใบเขียว
ผักสวยอะเตยดูดิ
รู้ได้ไงว่ามันสวย
นี่ดูดิดูความสดของต้นมันดูรู้
ก็จริง
ผักสวยมากเจ็ดสิบห้าบาท
ผักไฮโดรโปนิก
อืมเจ็ดสิบห้าบาท สามต้นอุ้ยแต่น่ากินอ่ะ กินสลัด
เกษตรอินทรีย์สดสะอาดจากฟาร์มเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แมคโครสาขาชัยนาท
อยากได้ตะไคร้ไหมอ่ะ
สดจากสวน
มีมะนาวมะนาว
ผักเยอะมากอะเนาะ
จริงเขียวหมดเลย
เออ อะไรคือ พริก
แม็คโครชัยนาทสวัสดีค่ะแม็คโครเจอแล้วต้องจัดเจอวันนี้รีบจัดก่อนหมดโปรโมชั่น
อาหารนอนหกสิบห้าบาท เยอะมากเลยอ่ะ
จริง
แก้วฟูโรลี
ครึ่งโลนะ
อ่าครึ่งโล
ถุงจับขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรจากราคาปกติสามร้อยเก้าสิบเก้า
ครึ่งโลหกสิบห้าบาท
บาท ลดราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ต้นอ่อนสิบบาท
ที่หอม อาหารแมวเมโลดี้ชุดรวมมิตร
ซื้อหอมแดงไหมคะ
เหมือน
ชุดสี่ชิ้น
เขาแพ็คเหมือนเราเลย
จากราคาปกติ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หอมแดงไหมคะลูกแอปเปิ้ล
โมเมนโต้หล่อหน่วยสุขภาพจากราคาปกติ
อุ้ย
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาพิเศษเหลือเพียง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า
อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
บาท โมเมนโต้ปิกนิก พี อีผ้าม่วงกลิ่น
คือ
ต้นอ่อนอัลฟา
ลาเวนเดอร์ขนาดสามคูณหกจุดห้าเซนติเมตร
อัลฟาฟาอะไรอ่ะอ่านว่าอะไรอัล
เอาเอา
จากราคา
อัลฟา
เอาฟา
ปกติ
ฟา
ฟ้า
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
อุ้ย
บาท ลดราคาพิเศษเหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
กินไงอ่ะ
โฟลีน่าผ้าถุงมือ diy ขนาด
มันเล็กกระปิดเดียวเอง
ยี่สิบเจ็ดคูณห้าสิบสี่ นิ้วคละสี จากราคาปกติ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท สมาชิกท่านใดสนใจสามารถเลือกซื้อได้
อุ้ยเหมือนของปลอมมาก
นี
พริกหย่วก
ใช่ไหม
อุ้ย
พริกหวาน
อันนี้เป็นพริกหวานนะทุกคน ของปลอมมากเลย
แต่ราคาแห้ง
อันนี้ของปลอมเหรอ
ทุกคนดูอันนี้ดูอันนี้
ล้อเล่นล้อเล่น
ของปลอมเหรอลูก
อืม
ทำไมอ่ะ
ดอกไม้กินได้
หรอ
เออ
พี่เตยชิมไหม
เนี่ยดูดีดูดี
ไม่ได้
สร้างสร้างสีสันให้จานอาหารเบเกอรี่เครื่องดื่มดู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 
อ๋อที่เขาไปตกแต่ง
เลย
ตกแต่ง
ใช่ แต่มันกินได้
อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงใช่ไหมทุกคน
เครื่องตุ๋น
เป็นของแห้ง
เครื่องเครื่องตุ๋นเครื่องเทศ
ไม่เหมือน ลาย อู้ ตา ไม่เหรอครับกล้วย หลัวห้างโก เหมือนกีวีเลย ที่เอาไปกินกับไอ้ที่ทำอันนี้เรา
หม่าล่า
เนี่ย
เป็นหมาล่าเหรอ
อะไรนะอันนี้อะไร
เม็ดหม่าล่าอันนี้เป็นเม็ด
เอ็มมาเจียว มันหมาล่าเออใช่ใช่ที่มันทำให้ลิ้นชา เออเนี่ยอันชันเนี่ยเห็นปะที่จีนไม่มีขายตอนนั้นจะเอาไปทำบัวลอย
อุ้ย
ไอ้ทำอะไรนะ ของแครงไม่มี
ไปดูต่อ
ไปโชว์เพื่อนๆนี้ไข่เยี่ยว
ของมีไข่
ไข่เยี่ยวมาไส้ไข่เค็มด้วย
โอ้ยน่ากินอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะเก้าสิบห้าบาท
เก้าเก้า
โอ้ยไข่นกกระทาปะ
ไข่เค็มดินสูตรชัยนาท นี่จะเป็นโซน ของ อันนี้เป็นพวกนมนะจ๊ะ นม โยเกิร์ต
ลูกชิ้นนะคะทุกคนเต็มเลย
เขาบอกหมด
อะไร
ไอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะบอก
ยอ
ย่อ
โอ้ยไม่สงสาร เอ้ยเบคอน
เด็กรอนเด็ก
นี่ไงเศษเบคอนละ เศษเบคอน
เบคอนชิ้นเล็ก
เศษมันเบคอนแผ่นแล้วก็
เบคอนชิ้นเล็ก เออ แล้วก็โบโลนา
โบโลนา โบโรนาโบ อันอันนี้ก็จะเป็นไส้กรอก
นี่ไงไส้กรอกชมพู
ไส้กรอกแดง
เต็มเลยไส้กรอก แต่ว่าถ้ากินที่บ้านก็กินไม่หมดก็ต้องซื้อไปขาย
อืม
ไส้กรอก
โอ้ไอ้เนื้อ
เนื้อ
อันนี้ปลาสด กุ้งเป็นเยอะนะ
ปลาเป็นๆเลยคุณนะ
ปลา ปลาทับทิม
ปลานิลปลาทับทิม
เดี๋ยวดูกุ้ง
อันนี้สามเก้าเก้าอันนี้สามหนึ่ง กุ้งนางกรามกับกุ้งก้ามกรามไม่เหมือนกัน
กลาง
นางกลาง
กุ้งก้ามกรามเล็ก
หอยแครง
หอยแครงกราม
เราดูว่ามัน ตายยัง
เออนั่นเอง น่าจะตายแล้ว
จริงเหรอ อันนี้ปลาแซลมอน อันนี้หางวะหางแซลมอน อันนี้
เท่าไหร่ร้อยแปดสิบ
แซลมอน ครึ่งตัว
โอ้โหใหญ่
พันสามอันนี้พันสามอันนี้หนึ่งพันหนึ่งพันพัน มัน โลละหกร้อยสิบห้า
อันนี้
อันนี้เป็นแบบ ชิ้น ติด อันนี้ไม่ติดหนัง อันนี้แบบสไลด์มาแล้วอะแล้วก็ อันนี้แซลมอนแบบหั่นชิ้น หั่นชิ้นเอาไว้ทำสเต็ก เนื้อปลา เออแบบเนี่ย นี่มีปลาสวาย ปลาสวายหั่นชิ้น โอ้ เพนกาเซียดอลลี่ มันเป็นชิ้นแบบ
แห้งแห้ง
เออแบบแท่งอะ อันนี้เป็นพวกหอยที่แช่แข็งนะทุกคน เอ้ยหอยอะไร เนื้อหอยเชลล์อันนี้แบบหอยเชลล์ติดไข่ที่ มีเปลือกอยู่ แล้วก็อันนี้แบบเนื้อล้วนอะอันนี้ก็เนื้อล้วนที่เขาเอาไว้แบบว่าขายร้านอาหาร
อันนี้ก็จะเป็น
นี่ก็จะเป็นพวกอะไรจ๊ะ
มักกะโรนีนะทุกคน
พวกพาสต้า
และนี้ก็คือเป็น
เลยน้ำปลาพริก
ฮะ
น้ำปลาพริกจะกินไหม
โอ้ยยังกินไม่หมดเลย ยังกินไม่หมดเลยเลย
นี่ปลาไส้ตัน
อันนี้แหละที่ซื้อไป
เออสามสองบาทแพงด้วยนะเค็มไหมลูก
เค็มมาก
เค็ม
ไปกันต่อ อุ้ย หายไปแล้วหน่อย
เนี่ยน้ำซุปหม่าล่า
เห็นไหมมันแพง ซื้อมาถูกกว่าเยอะเลยล่ะ
แก
กี่บาทเองนะตอนนั้นอะ
นี่มันไหตี้เหลาเลยนะ
ไม่ถึงสิบหยวนอะใช่ก็ที่เราซื้อมาก็หายไปแล้วอะ
อันนี้มันอันนี้มัน
ไม่ถึงห้าสิบบาทหรอกมั้งประมาณห้าสิบบาทนะตีไปอันเนี้ย ดูดิ แพงมากอะ
สองแปดสิบนะ
ร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
แม่
โอ้ โอ้อันนี้ไง ถ้าเอามาเป็นซองๆเล็กๆอะยี่ห้อนี้เลย ที่มันเป็นซองเล็กๆๆๆอันนี้ เส้นกิน ไปตองนิวจีน
อืม อืม ใคร
อามาอามากัน ธนบุญกัน มีรามยอนแล้วก็มีเส้นแล้วก็จะมีเป็น ทูน่าแอม ตัวเขาขายเป็นแพ็คทั้งหมดเลย อะไรเป็นเอา
ราคา
รู้ราคาทำไม เนี่ยเป็นราคา หกสิบห้าบาท
มีวาย
วาย
ไป
นี่จ่าย WeChat ได้ด้วย จ่ายได้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปเดินดูร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สักนิดนึงกันดีกว่าไปทุกคนว่ามันจะเหมือนกับที่กรุงเทพหรือเปล่าที่เราเคยไปก็คือใน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ที่โฟซูนนะจ๊ะ
พี่กล้าเข้าเซเว่นเลย
อันนี้ไม่ใช่
อืม ดู
อุ้ย
อืม
มี กระต่ายห้อยกระเป๋าด้วย มีนาฬิกาด้วย
ใช่อู้นาฬิกาแบบแฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่ใช่มันเป็นนาฬิกา สวยโบ
เราก็มีไฟเฟย ไฟ
มีเมาส์เมาส์เมาส์คืออะไร
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
อันนี้ที่จะใช้
น่ารักอุ้ยอันนี้ อะไรอ่ะ
ที่ใช้มือ
จ้า น่ารักแหละ
ไม่ต้อง ตองลูก เอารถเข็นไปเข็นซื้อของ
ไฮ โอเคได้เลย
อืม
เอ่ม นี่เป็นพวก ในรถอะ
พี่เตยเอารถเข็นมาให้
รางรถ
รถเข็นจิ๋ว
รถเข็น
อ่าแมว
เอา เอาไป เขาไม่เอารถเข็น
นี่เบาะรองนั่งไม่นุ่ม อันนี้น่ารักกว่า
อันนี้ก็น่ารัก อันนี้น่ารักกว่า อันนี้น่ารักกว่า อืม
หลังจากที่เราเข้าไปแมคโครมาเราก็ได้เป็นขนมปังไส้ถั่วแดงนะคะซื้อไปให้ ตากับยายกินเนาะแล้วก็อันนี้เป็นพวกหมูต่างๆหมูสับอันนี้อะไรอ่ะปีกไก่เหรอ แล้วก็อันนี้หมูชิ้นนะคะ ประมาณนี้ได้ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราไปซื้อของที่โลตัสต่อเนาะคือของที่เราจะซื้อที่โลตัส
ใช่แล้ว
แล้วก็ที่แมคโครได้เท่านี้โอเค ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย